มาจ้ะ กราบสวัสดีรอบบ่ายจ้ะพี่น้องจ้าตอนนี้ก็คือ หิวข้าวหิวน้ำแล้วจ้าสวัสดีพี่น้องปังป่ายเบอร์สุภุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือให้บ่าวน้ำตำข้าวปุ้นสู่กันกินให้มันส่วงวะพี่น้องเอ้ย แก้เมื่อยในการขึ้นตะพังลงตะพังคลองพี่น้อง ขึ้นจนหอบจ้า ไปหาโหลดคลิป
ไปโหลดคลิป
เพิ่นยังบ่ได้ลงอยู่บ่เอื้อนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ทันได้ลงบ่
ยัง
โอ้คลิปแต่เช้ายังไม่ได้ลงเลยจะคลิปเด้อ
คลิปแต่เช้าพูนปะนะมีสัญญาณไทยเพิ่นนั่นหากบ่ได้ลง
จักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังบ่เข้าสัญญาณไทย
ตำเฮ้ยมันแซ่บให้มันนัวให้มันส่วงวะส่วงวะ
จังมันสิแซ่บจังมันสินัวซ้ำ มันกระเด็นเข้าตาเลย
รับตาเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันกระเด็น เอาแซ่บๆเอาแซ่บๆนำ
เปรี้ยว
เป็นอะไร แซ่บแหละ
มันสิเบิดอยู่บ่ พวกเฮาสิเบิดอยู่บ่
บ่เบิดก็ เบิดเบิดเบิด ยังสิบ่เบิดเบิดตีสำนัน ตัดเหรอ เธอเด็ดเอาเลย
ตัดเอาอยู่บ่
เออ เด็ดเอาเลย
เด็กๆบ่กินบ่เอ่ย
บ่ติ
ข้าวปุ้นนี่
เขากินขนมปังแล้วก็ว่าบี้ช่องบี้แล้ว
กินต่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มุมจากต่ำนี่แหละจ้า
เฮาก็ว่าเผื่ออยู่เฮา เบิดอยู่เบิดอยู่
เบิดอยู่
เบิดอยู่นะนี่
เต็มโคก <laughs> เต็มโคกอัญญะพี่น้องเอ้ย เบิดนั่นแล้ว
โทมหิวข้าวได้เนาะเบิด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 ว่าซั่น
หิวข้าว หิวข้าวต้องเบิดแน่นอน
เขา
เต็มโคกจ้า
ได้ก็ไปน้ำหมู่แล้วก็บ่คือหมู่
ไปน้ำหมู่ก็บ่คือหมู่พี่น้องเอ้ยไปแล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดบัตรเชีย ว่าสิบ่ได้มาแล้วว่าสิได้นอนพุ่นแล้วแหละ
ตำรวจอยากเอาให้เมีย
<laughs> ตำรวจก็มีแผนสูงเด้อ เห็นฉันสวยเนี่ยบ่ได้อยากเชื่องบัตรฉันไว้โลด
เนาะ มันหลายรอบแล้วได้ตำรวจผู้นี้
<laughs> หลายรอบแล้วเด้อ
ขาเพราะว่าเพิ่นบัตรเพิ่นเสียเพิ่นผู้เดียวนั่น
เพิ่นผู้เดียวนี่ผู้อื่นน่ะบ่ได้เป็นเป็นแต่เพิ่นผู้เดียวนี่อันบัตรเสียน่ะก็ได้ เฮิงๆไปน้ำหมู่ก็ได้
เกือบได้พ่อเป็นตำรวจบ่
รถ เออ เกือบจะมัวได้พวกเป็นตำรวจเด้ห่า
เขาบอกมีกระหมุนลุยๆอยู่
อืม
มาหอดลาวแต่ว่าลาวเพราะว่าประจำเขาเห็ดอยู่นี่
อืม
กับประจำอีหลี
เดี๋ยวเรา
มันสิจางไม่เธอวะ
เป็นตาจ่างอยู่ในน้ำเขานะ
เก็บของหมู่เสียแล้วมาให้มาเขียนติดตามให้หมู่ได้บัดนี้
อืม
มาติดตามตัวของบ่เอื้อได้บัดนี้
เป็นผู้ติดตาม
แปลงแล้วบัดนี้
อืม
อยู่ไทย มีบ่ไปหาไปหาจนว่า หาจนพอแห้งแต่ละเทื่อน่ะผัดได้ บ่ได้ มึงเอาชมมาไว้ของได้
อืม
บ่นะเฮ้ยของเขา
ให้มันนัวๆไปเลย
มันนัวๆบ่เฮ้ย
ตัวเมื่อก่อนน่ะเด้
อันนัวๆโลดมันจังแซ่บสวงหวะสวงหวะส้มๆหวานๆ
แต่ว่าอยู่
มันบ่หวานติ เออมันบ่ส้มติ
เป็นเริ่มคือมีส้มบักนาวน่ะแดกใส่
มันก่อนกับเขาทำ อันสนามมันยื่นเอาแล้วห้องเอ๋ค่ะห้องเพิ่นผู้อาบมันยื่นน้ำลางผมบ่ได้
อืม
เฮียอะไร
เป็นอันยากกันของเฮานะ <laughs>
เพิ่นผู้งาม
เพิ่นผู้งามนี่ ยากโลด
เอาเนี่ยแต่เราบ่ได้รับผิดชอบได้หรอ
เฮ้อ
เทื่อที่เธอได้เลยเฮ้ย
ไปเฮาของซ้ำกาเจกแตกเอายอดบ่
อืม
งานไม่ง่ายนั่นก็ได้
บัดนี้นะตัวไทยตัวไทยหูมาเด้อเฮ้ย ไทยหูบัสไว้
ถ่ายรูปไว้บ่
ใหญ่
หยวกจ้าหยวกจ้า
มันเสียใหญ่มันเสียได้บ่
บัตรเฮาบ่ได้เสียเนาะบัตรเขาน่ะเสีย
อืม
เอามาแล้วแล้วบ่นี่
จ้า
เปิดนะ
ชิมดูอาร์ต
ชิมเด้อ
สีมีหรือบ่เฮ้ย มาจ้าพี่น้องจ้า ซีมน้ำกันจ้ามือยวมเลยนะจ๊ะ
ช่วย
น้ำ
เป็นเลย
ก็อยากตื่มปลาแดกอีกเด้อคนนะ
จางอีแหละ
อืม
มันคือจางดูแท้
ส่งได้ให้รอยชิมมาสามหน่วยลงมันมีมือ ยังไม่ปั่น
หรือว่าพ่อบอเจ้า
อืม
เปิดแฟลชอีกกันพี่น้อง
ข้าวหวานพอดีละ
พอดีแล้วก็ถอกน้ำไอ้ถอกใส่ๆคือถอกใส่กระโตกแล้ว ตอกให้สหารเขาบ่
ค่อยสิกระล่นก่อน
โอ้โห
มันบ่อยากถั่ว
บ่
เออสิเอากระตุกตีนนี่เฮ้ยให้กระตุกบ่ตีน
เอาตีนนี่แหละ
เอาตีนอะไรเงี้ย
กระตีนเลยสิล่างที่ดินก่อน
อืม
สับกับย่ำมาโล
อืม
ไหนบอกไม่ เออบ่เผ็ดเนาะ
อืมบ่เผ็ด เพิ่นหากันเลยลงคลิป
นัวเลยจ้ะ
พอแล้ว
เพิ่นซื้อถ้วยเพิ่นน่ะเบิดพันเบิด5,000ไว้
พอดีแบบ
โคตรว่าเพิ่นซื้ออย่างนี้นะ
4-5 พัน
อืม
มันเฮ็ด
จานได้จานน้า ใบเท่าไหร่
เนี่ยพี่น้องตำข้าวปุ้นจ้าตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ๋ย
ฮะ ชื่ออยู่ตลาดนะอันนี้ใช่เอ็มบ่ได้ชื่อในอันนั้น
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาถอกน้ำ
เข้าไป
ถอกเคย เต็มถาดอันเนี้ยจ้า นี่คืออาหารเที่ยงของเราเนาะ
ท้องไปในห้องโกโก้
ยังไม่อยากกินข้าวยังวะ
มันเป็นห้า
อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้นะไปกินกันเลยเอาพักมันไหมเฮ้ย
ใช้น้ำนะเอานะแม่น้ำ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 ไปขวดแล้ว มาตั้ง ไม่ใช่กระเป๋านักเรียนดิ
ผักกาดแก้วไทยโลละ100
โอ้โอ้โอ้
ทางนั้นอยู่ไทย
สะดุดเกิกเอานิ้ว
เกิดวันนี้ เอาเฮ้ยเอาไปไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนบอก
ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีบ่เพชร
เอามาเลย
จะกินจะบุกินมั้ย
บ่ละกินแล้ว
มาอ้อย
มาอ้อย
จ้า
อ่ะมุมใดเนาะ
จ้า
นี่นั่งนี่เด้อ
จ้า
สบายดีพี่น้อง
จะมาพี่เด้อบ่
มากินมาเนี่ย
เฮ้ยห้องท่องกันเด้อแรงกินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แบ่งกลับมาเฮ้ย
ข้าวน้ำ
ภูเขาเลย
ข้าวเด้อ
จานตัวนั่นนะเฮ้ยที่เองซื้อ12 ใบมาไว้ใส่กับตำข้าวปุ้นนะ
เออ
โล
ยังเคยบอกค่ะบ่มีหมองไว้บ่วงบ่
เอาไว้ใส่ตำข้าวปุ้น
มันลงก้นละเธอ
สองคน
เด็กปู ตำข้าวปุ้น ต้องทอดมันเด้อ
แคนจะเขิน
เธอคือกันเด้อ ใส่ครีมไปเลยกับแนวอยู่
เฮ้ย มันไปภาพใช่ไหมมันจะมันหมูคือ
บอกคือบอกเฮ้ย
คนดำทุกวันเลยเหรอ
เนาะ มันใช่แล้ว
เฮ้ยอ่านข่าวนะ ขึ้นเลย
เราจะได้ไปสองไอ้น้อง
น้ำเอิญเอาน้องนี่ เอิญเอาน้องนี่ ข้าวมึงมันจะ ว่าเอาไปส่ง เออคือว่าแล้วนะ
พักหนูได้เธอ ไปทำ
อ่าขึ้นเมืองนั้นมันให้
ให้อยู่แต่ว่า แล้วว่ามากินกับตำข้าวปุ้นนี่
อืม เสร็จเฮ้ย
อืม
ไป
อืม
ตัดอยู่ได้นี่นะ แต่มันก็ยังยาวอยู่
สีทาเล็บมาแต้มไว้เนาะ
ฉันซื้อแล้ว
มันสิลงก็คงยายด่า
อืม
ไปซื้อไปโลด
ฉีกอัน
แน่นบ่
นั้นมันออก
สีโลโก้
ป้ายมันนะ
เดี๋ยวเฮ้ยแนวห้องก็ได้
เอาเส้นชื่อแบบ
มา
แนวห้อง
มา ผักจ้า อืม
แต่ตัวนี้นะมันอ่อน มันหวาน
มันจะแก่แล้ว มันก็บ้านนึกกันเบิดนะเฮ้ย มันคืนตะวันมันเหรอ
มือทำพี่มือทำ
อย่าว่ามืออื่น
มืออื่นพักซะก่อนนะเฮ้ย
ถ้าว่ามืออื่นนี่สิบ่ได้ไปแล้วสิไปพุ่น
อืมมืออื่นให้คุณโตไปเต็มที่ซะก่อน
มือ
อืม มันเขียนหน่อยเดี๋ยวเองพัก
อืม
ไม่จุดแขนหมองนะ พักเอาคือสิมก
คุณเจ้าอยู่ขอกินข้าวก่อนเด้อ
กินได้ปะเบา
กินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
จนบ่ายชอบ
สบายสองจ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้า
มันจะไปเขาพูด
กินเฟอร์กันเนี่ย
กินเพ้อ
กินเฟอกับบ่อยากอยู่ท้องแล้วกันนะกินเสร็จอืม
บ่แม่นเขานะเฮ้ย
มันบ่แม่นข้าวหรอกบ่อยากอยู่ท้อง
อืม
เด้อไผว่ามันสิเบิดเด้อ
เอาเบิดเนาะ
เบิด
อืม คนหิวนะคะ
อืม
หิวเด้
หิว
อืม
โอ้ยผัดบวบเลยกันนะ
สดออกวะ คนหิวคนมาเบิดเบิด
ว่าสิพาลาตูดไป เลาะอัน ตลาดไทยเพิ่นว่าบ่ไป
ยันน้ำ
ย่านน้ำ น้ำผักแห้งเป็นเฮือน้อยหรือเฮือใหญ่
มันจะเป็นเนื้อน้อยไง
มันจะท่านมันล้มมันจะ เขาก็เอาง่ายอยู่
ห้องบ่ห้อง บ่เคยไปเชื่อ
อืม
อืม แต่ว่าก็เลยชวนไปเนาะเฮ้ย
อืม
มันบ่
ตาลมจะชวนน้องไปไม่ มันจะไปอยู่
ไปเที่ยวเฮ้ย
อืม
ให้ได้เงินกันเนาะ
เอาหาเงินตะก้อน เบิดแล้วเดือนนี้นั่น
อันนี้ก็เพิ่ง2 เดือน
อืม
บ่ได้เบิดแต่ว่าเดือนนี้นะ2 เดือน
ไปส่งลูกเอ้ยบ่
อืม
คันที่ได้มันห่อจะย่ามได้
บ่ บ่ถ่ายละ
มือได้ขายมันเนื้อกันมีผู้ซื้อนะ
โอ้ย บ่ถ่ายบ่ถือแล้ว ลูกค้าหลายปานนี้มันสิ
แก่
บ่
เอาไว้ในเรื่องบัตรกินบนบ้านนั่นน่ะ
ย่างอยู่สองนา
ประมาณนั้นแหละ ตอนคนอัน ต้องการพักไปสิถามมันห่อ
เนาะ
ข้างนอกว่า เบิดเวียกเบิดงานแบบคนบ่ซื้อแบบว่าห่อผัดเผาทิ่มซื่อๆนะเว้ย
อืม
ขายเลยจ้ะ บ่ถอบ่รอขายมันห่อมันแห้ง กินโลดมันก็แซ่บเหมือนกัน
อืมมันก็หวานอยู่
อืม
เบอร์เสือมาให้ลูกชายเลย
มันตัวบนหนา
อืมมันบาง
คันว่าเสื้อไอ้นิ้วนะ
มันบาง
มันไม่ได้ตัวบาง
คือทางเตื่อยแค่บัดนี้
มาเด้อ
ไม่ใช่แบบเดียวว่าคือทางชีเตื่อย
อืม
มากินเบิดกินเบิดนี่ ยังสวดอยู่พุ่งที่เก้า
มาเฮิมอยู่แล้ว
เมื่อยเขาสิหยั่งเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เบิ่งทางเตื่อย
เมื่อยขึ้นตะพังลงตะพัง
อืม
เตื่อยกว่าเก้าอยู่ทาง
น้ำหนักลง
น้ำหนักลง
อืม
หืม
จุดตะพังนั่น
น้องอ้อยบ่ต้องไป
ลงจากโลเฮ้ย
เป็นไหน
อืม น้ำหนักขึ้น
เอาอ้อยบ่ต้องไป
ขึ้นบ่
บ่วงคือไร
แต่ผู้มักเมื่อยบ่
อืม
คันเอาอ้อยไปให้สิเฮีย
โตหาว่าห้องว่านางอ้อนมันขึ้นบ่อ่อน
อืม
อืม อะไร
ในเงินน่ะเท่าไหร่
ถึกใจดอกมันบ่เผ็ด
ในเงินน่ะเท่าไหร่
57
จานอีป้าน
17
แปด
อืม
17มาอยู่นี่บัด60บ่
อืม
ตัวกับบ่คิดว่าตัวสิขึ้นนะบ่
อืม
น้ำหนัก
นั่นนะ
อืม17
เพิ่นว่าชิงเองหลาย
จริงเองจริงเออนางอ่อน
มันก็บ่ได้ต่างนะก็ชิงนางอ้วนนะ
คือกัน
อืม
เหรอ
จำกันเลย
มันคืออะไร
เท่าไหร่
3 โล
3 โล
มันเป็นอย่างมันขึ้นหรือมันลง
มันคือ
มันก็
ขึ้นแล้วเพิ่นตกใจอย่างนี้นั่น
อืม
ตกอะ กินแล้วตกกับไปช่างเบิ่งห้องอ่ะอ้อย
อืม
จริงอ่ะอ้อย
มันจังสิน้ำหนักลง
อืม ลองเบิ่ง
ทำกันนะจริง
กินนั้น
คือโอ้ว่าสิไปซื้อชิงให้แม่
อืม
บ่ได้ชิง
เบอร์ซิ่ง
ใช่
วิว
นิดหน่อยใช่ไหม
ยังไง
ชิงไง
นี่นะ
บ่ได้ดอกมันนานคนพันป่าย1,700 1,800
แต่60โลนี่ก็ 1,500เลยเนาะเฮ้ย
150 โลนะ
ร้อยโล
รอโล
100 โล
อืม
หนาไง
อืม
นะสามโมงเอื่อน มึงเจ้าไหนจะซื้อได้เอื่อน
เกศสมบูรณ์ชื่อให้อยู่หมุกตั้งแต่ ข้าวเองมาแต่เฮ็ดงาน
อืม
ซึ่ง150ซึ่งหนาไงนั่นจักพันวะเขาบอก
1,400ตะกี้นะเกศสมบูรณ์ซื้อมาให้
2-3 พันเหรอ นี่
แพง จริง
แต่เราจะได้ซิ่ง15 โลหรือ30 โลอย่างเงี้ยอันนี้ ไม่ได้ถาม
800 เออ800นะ15 โลนั้น
อืม
ตัว60 โลนะ1,550
อืม
ฉันก็ยังมาติดพักเอาทองเวียดนะ บอกแล้ว
อืมประมาณนั้นแหละ
อย่าไปซื้อ
เพิ่นผู้ที่ว่าจะได้นั้น
เอา 15 โล
15 โล ไว้ติดเป็ดเลย ทำของเจ้านี่
อืมก็บ่ได้แพงมาซื้อมา
อืม แล้วก็ติดเป็ดเพิ่นว่าติดเป็ดติดผัก
แต่ลากขึ้นมาอีกไหมคะ
ไม่มีแต่น้ำ
มันฝืนน้ำนวลเลย
อืม
เอาแบบอัน
อืม
ห่อห่อ
เป็นยำสลัดเนาะ
เฮ็ดยำกิน ทาประกันกลางคืนก่อน
ว่ามันมาทันคมพอเห็น
ตัวแหล่ๆนะ อ่ะตัวสีแหล่ๆมันยังจะปูตัวไหน
บ่แซ่บเท่าตัวนี้เขาว่า
ตัวสีแดงอะไร
นั่นให้คนยังปลูกคนแบบว่ามันตัวมันกูดๆหย่องๆมันบ่มันนิ่มโพดตัวนั้นน่ะ มันบ่แข็งบ่กรอบคือตัวนี้
อ่ะ เป็นยำสลัดตัวนั้นนะจ๊ะ
นั่น แค่ว่าตัวนี้ก็แซ่บ
อืม
เนาะ
มาเล่นกับบ้านชุก ทำให้มันชุกเลย
กำลัง กำลังเนาะ
อืม
บ้านเฮามันสิทันอยู่ ที่18
ทันอยู่ดอก
โรงเรียนนะ
อันดอง
ดูสิ
ร้านบ่รุ่นมัน
เก้า
มันประหัด เองว่า เองบ่มีปฏิทินเดี๋ยวนี้นะ เออบ่มีคือกัน
มื้อนี้วันยังเหรอ
ที่6 มื้อนี้นะวันจันทร์
วันจันทร์วันที่หก
อืม
มื้ออื่นนี่บ่แม่น
อืม วันที่เจ็ดวันอังคาร
เฮ้ย มื้อวันพุธบ่ไปสวรรค์
8 พุธ 9 พฤหัส
คุณหรือมือ
เพราะว่ามื้ออื่นเขาค่ะบ่เอื้อไป งานเจ๊เจี๊ยบก่อน เรื่องสิพักเอง เองสิพักเอา
อืม
เองไปบ่ได้เด้
จังหวัดสิพามองเก่ามาแล้ว
มองไม่ใหญ่นั่นนะ
อืมเออก่อนเก้านั่นแหละ
กลางแดนอยู่แล้ว
หึ
ถามมันเราบอกเรามา
คันสิไปปลาเจ๊เจี๊ยบก็คือสิโพด
อืม
โมโห
อืม
ลืม
อืม
ลืมไปกินเอาแล้ว
อืม บอกว่ามัน
เราก็จะขาด
ยิ้มเลยเนี่ย
ทันที
อืม
ทันทีว่าซั่น
เจ้าคุณหูแล้ว
อืม
เจ้าคุณ
เออแล้วกินยาตัวนั้นเป็นนะเฮ้ย
อืมอืม เอาหายเบิ่งแล้ว
อืมแค่แน่
อืม
แต่น้ำใส่ซองเม็ดเลย
ป้า
คือสิปวดแห้ง
เอากับเจ็บแห้งเลย
อืม
มันปวดอยู่ตีตุบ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 ออกมาน้ำก็ใส่ที่ตอบแล้ว
ที่บางน้อย
นั่นน่ะมันทีนี้อ่ะเราบริส่งเลย
เราเป็นบ้านน้อย
ไปบ่
คน
เขาที่
เป็นไรแถว
แล้ว
แต่มันก็มีน้อย
ตัวลูกประทอนให้
จะได้ไว้ให้มันขบก
เอา
เอาละพี่น้องเออก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้และฝากติดตามคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้
สิถอนหยังวันที่10มันบุญบ้านเธอ
อไปแล้วจ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง